ใกล้จะหมดเวลาแล้วเหลืออีก1 นาทีเนี่ยแป้งเนี่ยข้างๆโถเนี่ยค่อนข้างเกือบจะเรียบเลย
Still a little bit so.
ตอนนี้เราก็เร่ง speed ให้เป็นสูงสุดไปเลยนะคะ ปั่นด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ ไม่ต้องนานนะ คะ
And you see that it takes less time to get all around the leaf. You see?
จะเห็นว่าเราไม่ต้องใช้เวลาเยอะมันแข็งแรงมากจนโดทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาติดอยู่บน ตัว ใบไม้เนี่ยนะคะตัวที่ปั่นของเราเลยนะคะ จะเห็นว่าเนื้อเริ่มเนียนขึ้น smooth ขึ้นอู้ดูดีมากเลยอะ่ะเราก็จะมาทำการ slap and fold นะคะ
Slap and fold is seme spala.
ยกขึ้นนะคะ รวบให้ผิวนั้นตึงกลมนะคะ
ดูความนี่นะคะ เด้งดึงของตัวแป้งนะคะ
Sì.
ตัวนี้เป็น High Hydration เน้นอีกทีนะคะ การทำงานกับแป้งนะคะ มั่นใจแต่ต้องนุ่มนวลนะ ทุกการเอาลงแม้กระทั่งจะเป็นเตาไฟฟ้าก็เหมือนกัน ฝึกใช้ตัวไม้พิซซ่าให้คล่องนะคะ พิซซ่าผิวให้คล่อง รู้น้ำหนักนะคะ รู้น้ำหนักในการที่เราจะส่งแรงไปที่ไม้พิซซ่าไปยังแป้ง โอเค นิดเดียวค่ะ แป๊บเดียว วางลงบนตะแกรงนะคะ เพื่อให้ พัก